ตัวนี้คือ ZTE Blade A สามสิบสี่ ตัวใหม่ล่าสุด รอม หกสิบสี่ กิก แรม แปด กิก ก็คือแรมของตัวเครื่อง สี่ กิก และมี Dynamic RAM อีก สี่ กิก ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ หกจุดหก นิ้ว เอช ดี Plus ซี พี ยู Octa Core แปด แกนนะครับ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห เดี๋ยวนี้มือถือราคา สองพัน กว่านี่ สเปคใช้ได้เลยนะ มาดูที่ตัวเครื่อง เป็นไง ดีไซน์ทันสมัยไหม ดูสิ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับทุกคน ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ลำโพงจะอยู่ที่ด้านหลัง ตัวนี้ไม่ใช่แล้วนะ ปรับโฉมใหม่ ดีไซน์ใหม่ อัปเกรดแรมรอมใหม่ โอ้โห มือถือนี่เลท สองพัน นี่แข่งกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ในส่วนของอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องก็จะมีสาย Type C มือถือ สองพัน กว่าบาทนี่ได้สาย Type C แล้วนะ อะแดปเตอร์ สิบ วัตต์ ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์หรือ สิบ วัตต์ นี่แล้วก็มีเคสซิลิโคนมาให้นะครับ เคสซิลิโคนนะ เดี๋ยวทดสอบลองใส่เลย ใส่เคสแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงพื้นที่นี้เหลือเคสเยอะไปหน่อยเนาะ โดยรวมใช้ได้ ดูสิ ใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆตัวเครื่องกันนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ที่ด้านซ้ายก็จะมีถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบ สาม สล็อต สามารถใส่เมมได้ และก็ใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้ สอง ซิม ที่ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ มาดูที่ด้านล่าง ที่ด้านล่างก็จะมีลำโพง ช่องเสียบสายชาร์จ Type C ไมค์ ช่องแจ็คหูฟังขนาด สามจุดห้า ตัวนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ กล้องหลังความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ไฟแฟลช กล้องหน้าความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูปทรงของหน้าจอจะเป็น Water Drop ขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว เปิดเครื่องมา มีภาษาไทยนะครับ กดเริ่ม สำหรับ Wi-Fi ของรุ่นนี้รองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วย เริ่มต้นมาเขาจะมีให้เราเลือกเลยนะ ว่าจะใช้ท่าทางสัมผัส หรือว่าใช้งานแบบปุ่ม ผมเลือกตัวนี้นะ ท่าทางสัมผัส ความละเอียดหน้าจอของรุ่นนี้ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี Plus หน้าจอดูคมใช้ได้เลยนะ นี่มี Google Service ใช้งาน Google Service ได้ตามปกติเลยทุกคน มีอะไรแถมมาให้เรามั่ง มีแถมเกมมาให้เราลบด้วยนะครับ <laughs> นี่ ใครไม่ได้เล่นเกมพวกนี้กดลบได้นะ เดี๋ยวผมลบให้ดู ถอนการติดตั้ง ลบได้ตามปกติเลยทุกคน เราไม่ได้ใช้กดลบเลย ผมแนะนำแบบนี้นะ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ กดลบไปก่อน นี่ Booking ผมไม่ได้ใช้ ดับเบิลยู พี เอส Office ไม่ได้ใช้กดลบไป ตัวนี้ Android สิบสาม ครอบทับด้วย MyOS นะครับ ผมกดเช็คเลย โอ้ Android สิบสาม ดูแรมนะครับ สามารถเพิ่ม Dynamic RAM ได้ถึง สี่ กิก ปิดแรมเสริมก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากเปิดกดปิดได้นี่เห็นไหม กดปิดได้ เดี๋ยวผมกดเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวผมทดสอบใช้งานโดยที่เปิดไว้ให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็กดปิดได้นะ พื้นที่เก็บข้อมูล ตอนนี้เหลือพื้นที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กิก ใช้งานไป สิบสองจุดสองห้า กิกเท่านั้นนะครับ ในส่วนของแอปก็ สอง กิก ระบบ แปดจุดเก้าห้า กิก อื่นๆ อีกนิดหน่อยก็ หนึ่งจุดสองเก้า กิก แอปแฝงอย่างอื่นไม่มีแล้วนะ มีเฉพาะตอนต้นที่ผมลบไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปติดตั้งแอปมาแล้วนะครับ มาดูที่แอปธนาคารหรือว่าแอปทางการของราชการนะ สามารถติดตั้งได้ตามปกติเลยนะทุกคน อย่างแอปขนส่ง แอปที่ดิน เป๋าตัง ไทยดี สามารถติดตั้งได้ตามปกติ ในส่วนของแอปดูหนังฟังเพลง ใช้งานได้ และนี่สามารถโคลนแอปได้ทุกคน แต่โคลนแอปนี้จะโคลนได้แค่สองแอปนะครับ เราต้องเลือกเอานะ ว่าจะโคลนแอปไหน เขาจะระบุไว้เลยว่าได้แค่สองแอป เราสามารถเล่นเฟซสอง Account หรือว่าเล่น ไลน์ สอง Account ก็ได้ มาดูโซเชียลก่อนเลยนะครับ นี่ ได้อยู่นะ ดูสิ refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็กดเข้าได้เลยนะ TikTok TikTok นี่มีโหลดนิดนึง แต่ผมจะบอกว่ามือถือบางรุ่นที่อยู่ในเรท สองพัน ลง TikTok แบบธรรมดาไม่ไหวนะครับ ต้องลงเป็นเวอร์ชัน Lite ตัวนี้ผมลง TikTok แบบเวอร์ชันปกติเลยนะ
เราสามารถที่จะ จะมีใครเอาไปเลี้ยง You are my honey.
ทุกเวอร์ชันที่ผมลงเป็นเวอร์ชันปกติไม่ใช่เวอร์ชัน Lite เลยนะ หมายความว่าถ้าคุณเอาไปลงเวอร์ชัน Lite ความไหลลื่นนี่ปื๊ดกว่านี้ มันจะไหลลื่นมากเลยทุกคน เพราะว่าเวอร์ชัน Lite นี่ไม่กินทรัพยากรสามารถทำงานได้ดี ZTE Blade A สามสิบสี่ ตัวนี้สามารถทำงานได้ตามปกติเลย อ่ะ มาทดสอบกันต่อ เดี๋ยวมาดูที่ YouTube YouTube เนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate มาทดสอบให้ดู นี่เป็นยังไงบ้าง ใช้ได้นะ ดูจอนะครับ ดูสีนะ รุ่นนี้ขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus นี่ผมเปิด YouTube ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยนะครับ เวลาที่เรากดหรือเปลี่ยนแอป มันอาจจะไม่เร็วฟึบฟับฟึบฟับ เหมือนรุ่นที่สเปคสูงๆนะ แต่ถามว่าถ้าเราไม่รีบร้อนดูได้ทุกอย่างดูได้ตามปกติเลยทุกคน แล้วก็มาดู Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า วาย วาย แอล สาม ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพ เอช ดี
กล้าแย้มกับหงไห
ทำไมเด็กสาวที่ตามองไม่เห็น ถึงได้ไปโหนตัวเองอยู่ตรงนั้นกัน เกือบเป็นเรื่องใหญ่แล้วไหมล่ะ
어릴 때 엄마가 사라졌어. 어느 날 갑자기 아무 말도 없이.
ไงเอพริลเอพริลไงหวัดดีเอพริลเปล่าแค่ออกกำลังอยู่อ่า
และนี่ฟังนะ ฉันอยู่สถานี
มาที่ Disney Plus กันบ้าง Disney Plus เราสามารถดูได้ที่ Full เอช ดี สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี อันนี้ผมจะบอกว่าขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราเลือกด้วยนะ
นี่เป็นตัวควบคุมการบิน ไม่มีอันตรายหรอก
ทัวร์หมดเหรอ
เธอมาทำอะไรที่นี่
อ้าว อยู่นี่เองฉันตามหาซะทั่วฟลาวเดอร์แล้ว
มาฟังเพลงกันอีกสักนิดนึงนะครับ มาทดสอบจุก
หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย รู้สึกดีทั้งที่รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย ไม่พูดจาสักคำ แล้วเธอก็ไป มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉัน
ลำโพงก็ถือว่าอยู่ในเรทมาตรฐานของตามราคาของตัวเครื่อง อาจจะไม่ได้เด่นอะไรมาก แต่การใช้งานทั่วไปก็ไม่มีปัญหา มาทดสอบเล่น อาร์ โอ วี ดูบ้าง เดี๋ยวผมจะตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของ frame rate ผมจะเปิดไว้สูงแบบนี้ ในส่วนของการลาก skill การถ่าย skill ก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ในส่วนของ frame rate ก็มีร่วงบ้างนะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ไม่ใช่รุ่นสูงนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น นานๆจะเห็นผมเล่นคิดซี่ใช่ไหม <laughs> เลือกทาร่าไม่ทัน
ค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดูดิ ตายห้าแล้วอ่ะ <laughs> ในส่วน multi-touch ของรุ่นนี้จะอยู่ที่ ห้า จุดนะครับ การใช้งานก็ตามปกตินะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ้าว ยังไงเนี่ย เกมพลิกแล้ว
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ อย่าเข้ามานะ
โอเค จบเกมแล้ว เห็นไหมทุกคน เล่นได้แบบปกติเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวชิปเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับให้ตัวเกมสูงไปนะครับ ก็เล่นได้ เดี๋ยวเรามาสรุปสเปคของเครื่องนี้กัน ตัวนี้ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยนะ สีที่วางจำหน่ายก็จะมีอยู่ สอง สีนะครับ มีสีดำเทา grey และสีเขียว green ของแถมช่วงเปิดตัวก็จะมีฟิล์มกันรอยเป็นของแถมให้ มูลค่าของฟิล์มกันรอยก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รอม หกสิบสี่ กิก แรม แปด กิก ก็คือแรมที่มากับตัวเครื่อง สี่ กิก และ Dynamic RAM อีก สี่ กิก ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ หกจุดหก นิ้ว เอช ดี Plus หน้าจอเป็นหยดน้ำ แบตใช้งานได้นานตลอดวันเลยนะ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ ซี พี ยู Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ ตัวนี้ Octa Core แปด แกนสมอง หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ใช้ระบบสแกนใบหน้าในการปลดล็อก ใช้ระบบ Android สิบสาม สามารถเพิ่มเมมได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ใส่ซิม สี่จี ได้ สอง ซิม กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล ช่องเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี Type C มีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า และประกันของตัวเครื่อง สิบแปด เดือน โดยรวมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ยังไงก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ราคาถูกจริงทุกคน สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง